พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็บอกไม่มีไม่เคยเจอทักษิณมาสิบแปดปีไม่มีใครประสานงานดีเรื่องอะไรทั้งนั้น ในขณะที่ข่าวลือก็บอกโอ้ยสุชาติตันเจริญเนี่ยไปเจอพลเอกประวิตรเคยอยู่พลังประชารัฐมาก่อนนะแล้วก็มาอยู่เพื่อไทย นั่นหมายความว่าน่าจะรับแรงสนับสนุนจากพลเอกประวิตรเพิ่มเติมจนกลายเป็นประธานรัฐสภาผมเรียนไว้ไงโอกาสที่ สุชาติพ่อมดดำจะเป็นประธานรัฐสภาสูงนะครับแต่ สิ่งที่น่าสนใจนะฮะคือพลเอกประวิตรจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ผมก็บอกว่าไม่ได้เป็นไม่เป็น นะมันมีเหตุผลอย่างอื่น นะฮะมันมีเหตุผลอย่างอื่นซึ่งคงไม่มีหมอนะที่จะมาเล่านะนะก็เกมจนถึงขนาดนี้ความกระจ่างที่ผมเคยสังเคราะห์ไว้ก็ค่อยๆกระจ่างขึ้นกระจ่างขึ้นกระจ่างขึ้นว่าทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลของนักวิเคราะห์ที่วิเคราะห์กันมาเนี่ยเป็นเรื่องเลอะเทอะนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ คงเป็นเรื่องของการเมืองฮะเข้าได้เข้าเข็มเข้าได้เข้าเข็นนะฮะมีการวิเคราะห์ว่าพรรคพลังประชารัฐจะไปจับมือเพื่อไทยลุงป้อมจะไปจับมือทักษิณคำตอบวันนี้ชัดเจนฮะว่ามันเป็นเรื่องที่เลอะเทอะ
วันนี้อีกวันเดียวก็จะมีการเจรจาของแปดพรรคสองพรรคเรื่องตำแหน่งประธานสภาน่าจะได้ข้อยุติที่ดีใช่ไหมคะ
ครับ ครับ น่าจะได้ยุข้อยุติที่ดี แต่ว่าต้องรอพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับ ตอนนี้ก็คงต้องรอพรรคเพื่อไทยให้ตัดสินใจอย่างเป็นทางการ
นี่พรรคเพื่อไทยเขาจะมีการประชุมกรรมการบริหารแล้วก็สสในวันที่สามจะไม่เป็นการลากเกมออกไปใช่ไหมคะเรื่องนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้คงตอบแทนพรรคเพื่อไทยไม่ได้ แล้วก็คิดว่าไม่ได้เป็นการลากเกมนะครับ ก็ยังเชื่อใจในในพรรคเพื่อไทยอยู่ แต่ว่าณณถึงจุดจุดนี้แล้วเนี่ยทาง พรรคก้าวไกลนะครับ ก็ได้เสนอแคนดิเดตประธานสภาไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ยืนยันในหลักการไปแล้วนะครับ ก็คงต้องรอนะครับคำตอบจากพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งเพราะว่าในผมก็คิดว่าเป็นเรื่องเรื่องปกติมากนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือว่าผู้นำประเทศที่เดินทางไปดูการแข่งกีฬาของประเทศของของตนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดปกติแต่อย่างใดหรอกครับ
คำตอบดังกล่าวมาจากเศรษฐาทวีสินบอกว่าสองพรรคจะไปจับมือกันเป็นเรื่องที่เลอะเทอะเป็นไปไม่ได้ นะฮะที่จะมีการจับมือกันแต่จนถึงขณะนี้ความแตกแยกระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลกำลังเกิดขึ้นในการเลือกตั้งประธานรัฐสภาเขาก็จะมีการประชุมกันและจะมีการโหวตประธานรัฐสภาในวันที่สี่กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก แต่เพื่อไทยยืนยันนะจะต้องได้เป็นประธานรัฐสภาเท่านั้นก่อนหน้านั้นก็ตกลงกันได้โอเคเซฮายแต่ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยไม่ใช่นะ นะเพราะกำลังหวั่นชิงดำที่เกี่ยวข้องกับ ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี เชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนมาโดยตลอดนะ ตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้ง ช่วงเลือกตั้งหลังเลือกตั้ง ว่าเรื่องที่มีการดีลกันระหว่างทักษิณ มีการดีลกันระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เป็นเรื่องที่ไม่จริง เกิดจากนักวิเคราะห์นะฮะเข้าใจว่าเมื่อพิธาตั้งรัฐบาลไม่ได้ นะในขณะที่เพื่อไทยก็ตั้งไม่ได้นั่นหมายความว่าก็ต้องมีการรวมกันระหว่าง เพื่อไทยนะฮะ กับพลังประชารัฐเพื่อจะได้เสียงสวเข้ามานักวิเคราะห์มองไปทางนี้ แล้วจะได้จัดตั้งรัฐบาลต้องให้ลุงป้อมเป็นนายกรัฐมนตรีนี่เขาวิเคราะห์แบบนี้พอนักวิเคราะห์แบบนี้ก็ไปทะเลเที่ยวมหาสมุทรไปนู่นเลย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ยืนยันมาตลอดไม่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 เอาไม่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 ใช่ไม่มีไม่ทราบก็ยังลือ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 กันทุกวัน ไปอังกฤษก็บอกว่าไปเจอทักษิณ พลเอกประวิตรก็ปฏิเสธว่าไม่เจอไม่เคยเจอมาสิบแปดปีแล้วนักวิเคราะห์ก็วิเคราะห์อีกไปแน่เลยรับรองไปเจอกันตกลงดีลับกันแล้วเพื่อไทยกับก้าวไกลแตกกันแน่นอนและที่สำคัญไปดีลกันระหว่างพลังประชารัฐ กับเพื่อไทย นะวันนี้ก็คงได้รับคำตอบตรงกันเนี่ย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็บอกไม่มีไม่เคยเจอทักษิณมาสิบแปดปีไม่มีใครประสานงานดีลเรื่องอะไรทั้งนั้น ในขณะที่ข่าวลือก็บอกโอ้ยสุชาติตันเจริญนะไปเจอพลเอกประวิตรเคยอยู่พลังประชารัฐมาก่อนนะแล้วก็มาอยู่เพื่อไทย นั่นหมายความว่าน่าจะรับแรงสนับสนุนจากพลเอกประวิตรเพิ่มเติมจนกลายเป็นประธานรัฐสภาผมเรียนไว้ไงโอกาสที่ สุชาติพ่อมดดำจะเป็นประธานรัฐสภาสูงนะครับแต่ สิ่งที่น่าสนใจนะฮะคือพลเอกประวิตรจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ผมก็บอกว่าไม่ได้เป็นไม่เป็น นะมันมีเหตุผลอย่างอื่น นะฮะมันมีเหตุผลอย่างอื่นซึ่งคงไม่มีหมอนะที่จะมาเล่านะนะก็เกมจนถึงขนาดนี้ความกระจ่างที่ผมเคยสังเคราะห์ไว้ก็ค่อยๆกระจ่างขึ้นกระจ่างขึ้นกระจ่างขึ้นว่าทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลของนักวิเคราะห์ที่วิเคราะห์กันมาเนี่ยเป็นเรื่องเลอะเทอะนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดิน จากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหล มิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า ด้วยหยาดน้ำตา แห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี ตื่นเธอชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอยรักสามัคคีแทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ดังชีวิตสิ้นหวังสิ้นแล้วพลังแผ่นดิน จากฟ้าลงมาสู่ดินต่างอาบรินด้วยน้ำตา พ่อกลับคืนสู่ฟ้าน้ำตาชาวไทยหลั่งไหล มิ่งขวัญอยู่ในดวงใจจำจากไปไม่หวนคืน กราบส่งพ่อคืนฟ้า โดยหยาดน้ำตา แห่งความอาลัย สูญเสียสุดแสนยิ่งใหญ่ หาคำบรรยายให้หัวใจ นั้นไม่มี ตื่นเธอชาวไทย อย่ามัวหลับไหล ปล่อยจิตใจ ไปวันวัน ลุกขึ้นยืนตื่นสู้ ดูอย่างพ่อนั้น เดินตามรอยรักสามัคคีแทนคุณบุญบารมี ทำสิ่งดีให้บ้านเรา จากนี้มีแต่ความหลังให้จดจำเอาไว้ พ่อของแผ่นดินไทยสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้แผ่นดิน เป็นบุญวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ร่มพระภูมินทร์ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดินด้วยความดี ตราบชีวิตไม่สิ้นแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการทำดี